สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆสมาชิกทุกท่านนะครับวันนี้ก็เจอกันอีกเช่นเคย นะครับทาง YouTube Channel นะครับ ทิศจันทร์ปันเลขเด็ดนะครับแล้วก็ทางเพจ Facebook ทิศจันทร์ปันสุขปันโชคนะครับเข้ามาแล้วฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ก็ก่อนอื่นแล้วก็ต้องฝากคำเตือนกัน สักนิดนึงนะครับ จงใช้ดุลพินิจวิจารณญาณในการรับชมนะครับ ก่อนตัดสินใจนำข้อมูลไปใช้นะครับเป็นเพียงการแนะแนวทางการเลือกทางในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับแบ่งปันด้วยใจเนาะ ใครติดตาม ก็ ขอให้รวยๆทุกคนนะครับ วันนี้ ก็จะมานำเสนอ เป็นคลิปแรกนะครับ ของวันที่ 16 นะครับวันที่ 16 เดือนพฤศจิกายน 2563 นะครับ ก็ เรามาดู สูตร ไล่ไป นะครับตั้งแต่สูตรเด่นบน นะครับ แล้วก็ร้อยบน นะครับ10บนหน่วยบนนะครับ ถ้ามีเวลานะครับก็จะ ให้ดูกันไปนะครับ เรามาดูหลัก ร้อยก่อนก็ได้นะครับหลักร้อย หลักร้อยบนนะครับหลักร้อยบน นะ ก็ งวดนี้ก็เป็นงวดที่ เท่าไหร่ล่ะ17 18งวดนะ หลักร้อยสูตรนี้นะครับ วิธีการทำก็ตามนี้นะครับการตามนี้เลย นะครับ งวดนี้วันที่ 16 พฤศจิกายน 2563 ได้ 3 6 7 9 นะครับ4ตัว นะครับ วิธีการทำก็ หลัก หมื่น แล้วก็บวกหลักร้อย2ครั้ง บวกหลักหน่วย1ครั้งบวกหลักร้อยเลขหน้าครั้งที่1บวกหลักหน่วยเลขหน้าครั้งที่1บวกหลักหน่วยเลขท้ายครั้งที่1บวกหลักร้อยเลขท้ายครั้งที่2 2ครั้งบวก1คงที่ ผลลัพธ์ได้3บวก3เป็น6นะครับ6บวก1เป็น7 7บวก2เป็น9นะครับได้3 6 7 9นะครับ หลักร้อยสูตร นี้นะครับ ซึ่ง แอด จะให้ดู สูตรที่เดินดีแล้วกันนะ ไม่ต้องแยกแล้วเอามารวมกันใน นี้เลยนะครับเพื่อกระชับ เพื่อเป็นการกระชับนะครับเป็นการกระชับ เวลานะครับเดี๋ยวค่อยว่ากันในคลิปต่อไปนะครับเรามาคุยกัน110หน่วย ในคลิปเดียวเลยนะครับเทียบชนให้ดูด้วยนะครับ ส่วนเข้ากี่งวดย้อนหลังไปก็ลอง นำไปพิจารณากันเองนะครับ ก็จะมีกี่สูตรล่ะแล้วก็101สูตรหลัก2สูตร3สูตรแล้วก็4สูตร สูตรนี้ แอดเขียนไม่หมดเขียนไม่หมดหรือไง นะ เขียนไม่ครบนะครับ แน่ใจว่า เดี๋ยวดูสูตรก่อนนะ หลักร้อยสูตรนี้ เขียนไม่ครบตัวเลข สูตรเขียนไว้ตรงไหนนอ นะครับ แป๊บหนึ่งนะครับ หลักร้อยสูตรนี้ เพราะสูตรมันไม่เคยมี2ตัวนะ เอาเป็นว่าสูตรนี้ ยังไว้ก่อนแล้วกันนะเพราะแอดไม่แน่ใจว่า สูตรมันน่าจะมีตัวเลขสัก4ตัวนะ สูตรนี้ เราดู1 2 3 4 0แล้วกันนะ4 0นี่ชน เลขอะไรบ้าง วิธีการทำนะครับวิธีการคำนวณนะครับ สูตรแรกนะครับสำหรับ หลักร้อยบน เดินดีก็ อันนี้เดินยาวนะเพราะตัวเลขมันหลายตัว หลักหน่วยบนบวกหลัก10ล่างแค่นั้นเองบวกกัน มันได้8นะครับ8บวกไป2 8บวก2 8 9 10นั่นแหละนะครับบวกไป2บวกไป5บวกไป1บวกไป1นะครับผลลัพธ์ได้8 0 5 6 7นะครับ สูตรที่2 หลักร้อยเลขหน้าครั้งที่1 2ครั้งบวกหลักหน่วยเลขท้ายครั้งที่1บวก9คงที่นะครับบวก9คงที่ผลลัพธ์ได้6 8 9นะครับ6บวกไป2บวกไป1นะครับ6 8 9สูตรที่3นะครับสูตรที่3ใช้หลักพันบวกหลักหมื่นนะครับ0บวก6เท่ากับ6ก็รันเลย6 7 8 9อย่างนี้นะครับ ส่วนสถิติเข้ากี่งวดก็ลองคิดย้อนหลังไปดูนะครับ ก็เดินพอสมควรนะครับส่วนสูตร ต่อมานะครับ ใช้หลัก หมื่นบวกหลักร้อย2ครั้ง อันนี้ก็คือสูตรนี้นะครับสูตรที่ให้ดู คือสูตรนี้นะครับที่ให้ดูเบื้องต้นนะครับ ก็จับมารวมไว้ในนี้นะครับ เมื่อเปรียบเทียบชนนะครับสำหรับหลักร้อยนี่ สำหรับหลักร้อย มันจะเด่นอยู่ที่เลข6ใช่ไหม ชน6เยอะที่สุดใช่ไหม ก็พอ6มีกี่สูตร1 2 3 4นะครับ4ทั้งหมด1 2 3 4 6ชนที่4สูตรนะ ชนเด่น ชนหมดเลยนะครับ ส่วนเลข7นะครับ1 2 3ก็ลองมา8มี1 2 3นะครับเพราะฉะนั้นลองลงมาก็คือ7กับ8นะครับ แต่ถ้าเอาสูตรนี้มาร่วมด้วยเนี่ยนะครับ ผลตัวชนก็6กับ7นี่ก้ำกึ่งเท่ากันนะ1 2 1 2 3 4นะชนสูตรละ4ตัวนะครับต้องมีสูตรใด พลาดนะครับแต่ว่าไอ้ตัวเลข ลั่นต่อไปเนี่ย แอดไม่แน่ใจนะต้องไปดูสูตรนะครับพอดี เขียนไม่หมดนะแต่ว่า เบื้องต้นเราก็เน้นที่เลข6แล้วก็เลข7เอาเป็นว่าถ้าไม่อยากจะ พลาดก็ ทั้ง6 7 8เนี่ยจับไว้นะครับจับไว้ในหลักร้อยนะครับหลักร้อย นะครับ6 7 8นะ ไว้หลักร้อย แต่เน้นที่สุดก็คือเลข6นะครับ ตามสูตรที่เทียบชนนะครับว่าไปตามสูตรของเรานะครับที่เข้ามานะครับ เรามาดูต่อนะครับดูต่อสำหรับหลัก10นะครับหลัก10 เราดูต่อหลัก10นะ หลัก10มี ค่อนข้างจะหลายสูตร นะ เฉพาะสูตรที่เดิน แอดก็ไม่ได้แยกเป็นสูตรไว้นะถ้ามีเวลา จะทยอยลงให้แบ่ง เป็น สูตรหลัก10แต่ละสูตรให้ดูนะครับ เรามาดู รวมยอดไว้ก่อนนะครับเผื่อแอดไม่ค่อยมีเวลาให้ดู ให้ สมาชิกทุกท่านจะได้นำไป คิดคำนวณเองได้นะครับ หลัก10สูตรแรก งวดนี้เข้าเป็นถ้าเข้าก็เป็นงวดที่16นะนี่ เดินดีงวดที่16เนี่ยเข้ามาแล้ว15งวด วิธีการคำนวณก็คือใช้หลัก หน่วยบนนะครับบวกหลัก10เลขท้ายครั้งที่2บวกหลัก หน่วยเลขท้ายครั้งที่2เท่านั้นเอง ผลบวกได้ เท่าไหร่ไม่ต้องบวกคงที่นะครับบวกได้4บวก6เป็น10 10บวก2ก็เป็น12นะครับ2 3 7 9 1นะครับสำหรับหลัก10นะครับ ได้เลข5ตัวนะครับ สูตรที่1สูตรที่2ใช้หลักพัน บวกหลักหน่วยเลขท้ายครั้งที่1นะครับเลขท้ายครั้งบวกผลลัพธ์เท่าไหร่ก็ บวกไป2นะครับ บวกไป ลันแต้มเลยนะครับ1 2ไม่เอาข้ามไปเลย1 3 4 5 6นะครับ ถ้าเข้ามาแล้ว15งวดงวดนี้เป็นงวดที่16เช่นกัน2สูตรนี้นะครับ ส่วนสูตรที่3งวดนี้เป็นงวดที่15นะครับ ใช้ หลักร้อยเลข หน้าครั้งที่1 2ครั้งบวกหลัก10เลขท้ายครั้งที่2 1ครั้งนะครับ ผลลัพธ์1บวก1บวก6ก็เป็น8นะครับ8 9ข้ามไป8 0 1 2 3นะครับข้ามไปนะครับ9ไม่เอาประมาณนี้เหมือนกับสูตรนี้แหละนะครับคล้ายๆกัน ทีนี้ ก็จะได้5ตัวนะครับ3สูตรผ่านไปสูตรที่4นะสูตรที่4ก็ ใช้หลักร้อยบวกหลัก12ครั้งบวกหลักหน่วย2 1ครั้งบวกหลัก10เลขล่าง1ครั้งนะครับ4บวก0บวก0บวก4บวก4นะครับ ก็เป็น12นะครับได้2 3 บวก4ก็เป็น7นะครับ3 4 5 6 7นะครับ บวก1เป็น8นะครับ2 3 7 8นะครับได้เลข4ตัวนะครับ แล้วมาดูอีก2สูตรนะครับ2สูตรนี้เดิน20กว่างวดนะ20กว่างวด วิธีการทำตามนี้นะครับ หลักแสนบวกหลักร้อยบนบวกหลักหน่วยบน2ครั้งบวกหลัก10ล่าง1ครั้ง นะครับบวกหลัก หน่วยเลขหน้าครั้งที่1 2ครั้งบวกหลัก10เลขท้ายครั้งที่1 2ครั้งบวก5คงที่ผลลัพธ์ได้2 3ข้ามไป1แต้ม นะครับ2 3 2 3 4นะครับ2 3 4ลันไปแล้วข้ามไป1แต้มนะครับ6เลยนะครับ2 3 4 6นะครับ สูตรต่อมานะครับ หลักแสน2ครั้งบวก หลัก ร้อยเลขหน้าครั้งที่1 2ครั้ง3ครั้งบวกหลัก10เลขหน้าครั้งที่1 1ครั้งบวกหลัก10เลขท้ายครั้งที่2 2ครั้งบวกหลักหน่วยเลขท้ายครั้งที่2 1ครั้ง ไม่มีคงที่นะครับผลลัพธ์ ได้2 3 4ลันเหมือนกันกับจุดนี้แต่ว่ามันจะเลข5ตัว2 3 4แล้วก็ บวกไว้3เป็น7บวกไว้2ก็เป็น9นะครับ2 3 4 7 9นะครับ เมื่อดูตัวเทียบชนนะครับก็ มีตัวไหนชนเยอะที่สุดเรามาจับ ดูนะครับ3นี่แหละนะครับเพราะว่าแอดวงให้ดูละ1สูตร2สูตร3สูตร4สูตร5สูตร6สูตร สูตรทั้งหมด6สูตร3ชนเด่นเยอะที่สุดนะครับส่วนตัวรอง 1 2มีเท่าไหร่ดอก1 2 3 4 5นะครับ2ก็มี ตัวรองก็คือเลข2นะ2 4มี1 2 3น้อยไป7มี1 2 3น้อยไปนะครับ9ก็น้อยไป ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ นี่เลข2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  2 2ก็ลองลงมานะ ส่วนเลข1มี1มี2มี3มีแค่3นะครับ เพราะฉะนั้น หลัก10 เด่น3รอง2นะครับ ได้2ตัว นะครับ3กับ2สำหรับหลัก10นะครับเดี๋ยวมาจับคู่ จับชุดให้นะครับ ผ่านไปนะสำหรับหลัก10เรามาดูหลักหน่วยนะครับหลักหน่วย หลักหน่วย เดี๋ยวไปแบบรวดเร็วนะ เดี๋ยวเวลาไม่พอนะ หลักหน่วยมี1 2 3 4 5 6 6 สูตรเช่นกัน สูตรนี้ก็เดินยาวๆพอสมควรนะครับ วิธีการทำให้ดู หลักหน่วยสูตรแรกก่อน หลักแสน2ครั้งบวกหลัก หน่วยล่าง2ครั้ง บวกหลัก10เลขหน้าครั้งที่2 2ครั้งบวกหลักร้อยเลขหน้าครั้งที่ เลขท้ายครั้งที่1 1ครั้งบวกหลักร้อยเลขท้ายครั้งที่2 1ครั้ง นะครับ ไม่มีคงที่นะผลลัพธ์ได้0 1ข้ามไป2เป็น3 3บวก4เป็น7นะครับ0 1 3 7นะครับสูตรแรก นะครับ ส่วนสูตรที่2หลักพันบวกหลัก10บน บวกหลัก10เลขหน้าครั้งที่2 2ครั้งบวกหลัก10บวกหลักหน่วยเลขท้ายครั้งที่1นะครับบวกหลักหน่วยเลขท้ายครั้งที่2 2ครั้งบวก1คงที่นะครับ ผลลัพธ์ได้8 0 3 5นะครับ8บวก2ก็เป็น10นะครับ0บวก3ก็เป็น3 3บวก2ก็เป็น5ประมาณนี้นะครับสำหรับหลัก10สำหรับหลักหน่วยนะครับหลักหน่วย ทีนี้เรามาดูสูตรต่อไปนะครับสูตรต่อไปหลักของหลักหน่วยนะครับหลักแสนบวกหลักร้อยบวกหลัก หน่วยบน บวกหลักหน่วยล่างแค่นั้นเองนะผลลัพธ์ได้3 4 5 6นะครับรันนะครับรันเลย นะครับส่วน สูตรต่อมานะครับ หลักพันบวกหลักร้อยบวกหลักหน่วย บวกหลัก ร้อยเลขท้ายครั้งที่1นะครับผลลัพธ์ได้9ผลลัพธ์ได้6นะครับบวกไป3เป็น9บวกไป3ก็เป็น12บวกไป2 2 3 4นะครับไม่ได้4บวกไป1เป็น5นะครับ ได้6 9 2 4 5นะครับสูตรที่4นะครับ เรามาดูสูตรที่5นะครับสูตรที่5หลักแสน2ครั้ง บวกหลักร้อยหลัก10เลขท้ายครั้งที่ เลขหน้าครั้งที่2นะครับเลขหน้าครั้งที่2นะ แล้วก็บวกหลักร้อยเลขท้ายครั้งที่1 3ครั้ง บวกหลักหน่วยเลขท้ายครั้งที่1 1ครั้ง บวก1คงที่ผลลัพธ์ได้5 6ข้ามไป2เป็น8 9ข้ามไป2เป็น1นะครับ5 6 8 9 1นะครับ สูตรที่5นะ เรามาดูสูตรที่6 สูตรที่ 6 นี้ หลักแสนบวกหลัก หมื่นนะครับ บวกหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยของเลขหน้าครั้งที่1นะครับบวกหลักร้อยเลข หน้าครั้งที่2บวกหลักร้อยบวกหลักสิบเลขท้ายครั้งที่2ผลลัพธ์ได้6 8 0 4 5นะครับ ก็จะได้เลข5ตัว2สูตรนี้ เดินพอๆกันนะครับ ย้อนหลังไปดูได้เลยนะครับ เมื่อดูตัวเทียบชนนะครับดูตัวเทียบชน เยอะที่สุดก็มี กี่สูตรล่ะน่าจะ5สูตรนะ ศูนย์มีกี่สูตรศูนย์มี2สูตรเอง1มี2สูตร3มี1 2 3 3มี3สูตรนะ3มี3สูตร7มี1สูตรนะครับ8มี3สูตรนะครับ3สูตร9มี9มี2สูตรนะครับ5มี1 2 3 4 5นะครับ เพราะฉะนั้นเด่นที่สุดคือ5นะครับ สำหรับหลักหน่วยนะ หลักหน่วย หน่วยบนเน้นสุด5ตัวรองอ่ะ ตัวรองมีเลขอะไรบ้างนะครับชนไอชนทัก4สูตรมีไหม0มี3สูตรเองนะครับ4มี3สูตรนะครับ3 1 2 3ก็3สูตร มันก็เท่าๆกันหมดนะครับ หาตัวกันเนี่ยค่อนข้างยากส่วนมากจะชนแค่3สูตรเพราะฉะนั้นก็ เราวัดฟันธงไปที่เลข5ตัวเดียวนะ ครับส่วนใครจะชอบสูตรชน3สูตรก็ มีอะไรบ้างอ่ะมี3นะครับ มี8นะครับ เขียนไว้มากก็ได้3 8 4นะครับค่อนข้างเยอะนะ6นะครับ เยอะนะครับ ก็เน้นไปอย่างนี้นะครับทีนี้ เมื่อจับชุดนะครับจับชุดเรามาจับชุด หลัก หลักร้อยมี6 7 8นะครับ6 7 8นะ หลักร้อยมี6 7 8นะครับ จับใส่ตรงนี้เลยนะ หลักร้อย6นะครับ7 8 6ตัวใหญ่กว่านิดนึง หลัก10มี หลัก10มี2กับ3 3ตัวใหญ่กว่านิดนึงนะครับ หลักหน่วย5นะครับตัวเดียวเลยนะ พอตัวรองมันก็ห่างทิ้งห่างกันเยอะนะครับ จับชุดก็ นะ ตัวโตหน่อย6นะครับ6นี่6 3 5ตัวนี้เน้นเลย6 3 5เพราะเลขตัวที่ นั่นนะครับส่วนตัวรองกันมาก็คือ6 2 5นะครับ6 3 5 6 2 5 7 3 5 7 2 5นะครับ แล้วก็8 3 5 8 2 5 8 3 5 8 2 5นะครับ1ชุด2ชุด3ชุด4ชุด5ชุด6ชุดนะครับ ตัวนี้เป็นตัวเน้นนะครับ6 3 5เนี่ย ก็ลองมา ติดตามดูนะครับว่า16 พย63จะมาหรือไม่นะครับ ในเลข3ตัวตรงที่เราจับไว้นะครับ635นะครับ625 735 725 835 825นะครับเน้นที่สุดก็คือ ตัวนี้แหละนะครับ นะ ก็635นะครับลองพิจารณากันดูนะครับคลิปก็ จะยาวไปนิดนึงนะครับคลิปต่อไปเราก็ มาพูดคุยกันในเรื่องของตัวเลข2ตัวล่างนะ สำหรับ3ตัวบน2ตัวบน ส่วน2ตัวบนก็ตามนี้นะครับ จับ ให้ดูก็ได้นะครับ35แล้วก็25นะครับ25 2ชุดเน้นๆนะครับ ก็ลองไปหาลอตเตอรี่ดูนะครับ เพื่อ ดวงเป็นของเราวันนี้นะครับหวังว่าจะเป็นประโยชน์กับทุกท่านนะครับขอทุกท่านโชคดี ร่ำรวยกันทุกคนสวัสดีครับ